อืมมันระเบิด ไม่ได้
มันเป็นอะไรคะ
มันบางเกิน บางเกินมาตรฐาน เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยของเราเชื่อไหมตัวเนี้ยเสร็จแล้วที่หมอเขาเตรียมมาใช่ไหม เราใส่ให้แล้ว แต่เราต้องเชื่อมจากของเรามา เพราะว่าของเดิมเขามันไม่ได้มันไม่ได้หนึ่งมิลมาตรฐานถูกไหม
อันนี้ท่อเราเหรอ
ใช่อันนี้ท่อเรานี่เนี่ยให้เขาดูอันนี้คือหนึ่งมิลมาตรฐานนะ เนี่ย เห็นไหมใช่มันระเบิดเลยอะ ถูกป่ะอันนี้อย่าเชื่อมเลยดีกว่าไม่คุ้ม คือมันบางบางบางมากอ่ะ